สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดงบีเฮิร์บ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 60 แคปซูล 1,000 บาท 3 กระปุก 180 แคปซูล 2,200 บาท แถมฟรี 1 กระปุก 30 แคปซูล 5 กระปุก 300 แคปซูล 3,500 บาท แถมฟรี 1 กระปุก 30 แคปซูล โทรเลย 061 587 8999 และ 061 570 6888
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ฉันหิว
ฉันหิว โอ้ยอยู่กับผมนะครับปาโก_อธิวัฒน์ กาญจนพิวัฒน์ครับ
และผมเกรทณธัชครับผม
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับเจอหน้าเราสองคนแบบนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชม
ครับ ไปช็อป
และก็ไปชิมของอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าสาวตวงสาวิกากาญจนามาศของเราไปไหนครับเพราะว่าวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเกต
สาบานว่าไม่รู้นะครับมีป้ายจะใหญ่ขนาดนี้วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านบางเขนครับ
ใช่ครับเพราะบ้านบางเขนนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่สะสมของเก่าที่นำมาอยู่ใจกลางกรุงเทพนั่นเองครับเมื่อเรามาถึงบ้านบางเขนแล้วนะครับ
ครับ
สิ่งแรกเลยเราจะทำอะไรรู้ไหมครับ
เราต้องไปซื้อบัตรเข้าชมก่อนครับ
ใช่แล้วครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าราคาบัตรเข้าชมนี้ราคาเท่าไหร่ตามมาเลยครับ
โอ้ย
และนี่นะครับก็เป็นจุดแรกนะครับที่เราเข้ามาในบ้านบางเขนนั่นเองครับน้องเคสครับตรงนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรครับ
ครับ ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดขายตั๋วครับหรือว่าจุดที่เราต้องซื้อบัตรเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์ข้างในนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องฝน
น้องฝนครับ
ครับผมน้องฝนครับเวลาที่เราเข้ามาในบ้านบางเขนเนี่ยจุดแรกเลยก็คือจุดจำหน่ายบัตรใช่ไหมครับบัตรราคา20
โอ้
บาทเท่านั้นแต่
20 บาท
พี่แอบเห็นว่า
ครับ
ราคา20 บาทแล้วได้น้ำดื่ม1 ขวดด้วย
หรือใช้เป็นส่วนลดค่าอาหารก็ได้นะคะ
ภายในบ้านบางเขนเนี่ยนอกจากจะมีพิพิธภัณฑ์ของเก่าของสะสมเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วนะครับยังมีร้านอาหารอร่อยๆไว้คอยบริ่การด้วย
ครับ ใช นี่เลยเขาจะมีเวลาบริการบอกตรงนี้เลยครับโซนของพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะเปิดในช่วง 9 โมงถึง เที่ยงคืนครับส่วนโซนของหวานและเครื่องดื่มนะครับก็9โมงถึงตี 2ครับ
แล้วภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีทั้งหมดกี่โซนครับน้องฝน
มี3โซนค่ะ
มีโซนอะไรบ้างครับ
มีบ้านพ่อหลวงนะคะ แล้วก็บ้านโฮปแล้วก็ฟู้ดคอร์ทขวามือ
อ๋
โอ
อแสดงว่าภายในนี้จัดแยกโซนเป็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
้
ใช่ค่ะ
แล้วกฎ
อืม
ของที่นี่มีอะไรบ้างครับน้องฝน
ครับ
อ่า ไม่มีค่ะ ถ่ายรูปได้ปกติ
คือถ่ายรูปได้ปกติ
อ๋อถ่ายรูปได้ปกติครับ
และที่สำคัญเห็นเมื่อกี้น้องฝนแอบกระซิบบอกมาว่า
ครับ
ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มจากภายนอกเข้ามาภายในเด็ดขาดอ๋อเพราะว่าบางทีบางครั้ง
เครื่องดื่ม ครับ
นำเข้ามาแล้วเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ใช่
อาจจะมีการ
หกเลอะเทอะ
หก เลอะเทอะ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ทำให้ของในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเกิดความเสียหายได้
โอ้โห
ก็เลยต้องระวังกันนิดนึงครับในจุดนี้
ว่าแล้วมี 3โซนครับน้องเกรซครับ
ครับ ครับ
น้องฝนพูดขนาดนี้แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
พี่ปาโกและน้องเกรซเนี่ยต้องเข้าไปดูเลยครับว่าภายในแต่ละโซนนะครับมีความแตกต่างและมีความน่าสนใจยังไงบ้าง
ครับ ครับผม
เราว่าแล้วนะครับน้องเกรซเราเข้าไปเลยดีกว่า
เราไปกันเลยดีกว่าครับ
ครับขอบคุณน้องฝนมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้าแต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่
และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ทันได้รู้สึกตัวครับ
ครับนี่คือคำสอนของพ่อหลวงในรัชกาลที่9ครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับพี่ประโกตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันด้านหน้าของบ้านพ่อหลวงครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ตามมาเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันในบ้านพ่อหลวงแล้วนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าภายในบ้านนี้นะครับน้องเกรซครับ
ครับ
อากาศเย็นมากๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับด้านนอกนะครับด้านนอกว่าอากาศเย็นแล้วร่มรื่นแล้วเมื่อเราก้าวเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารู้สึกตื้นตันและเย็นมากๆเลยครับ
ครับผมภายในบ้านพ่อหลวงหลังนี้นะครับก็จะมีการรวบรวม พระบรมฉายาลักษณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็สิ่งของต่างๆไว้ให้ชมนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาน้องเกรซและคุณผู้ชมเนี่ยไปชมดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างครับไปน้องเกรซ
ครับไปเลยครับ
แล้วในตู้นี้ครับน้องเกรซครับก็จะเป็นการโชว์ในเรื่องของเหรียญต่างๆนะครับพี่เชื่อว่าน้องเกรซน่าจะไม่เคยเห็นเหรียญบาทที่ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ไม่เคยครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหรียญบาทนะครับใหญ่มากสมัยก่อนจะใช้เหรียญใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ยังจะมีในส่วนของแบงค์ครับจะมีแบงค์10
โห ใช่ ครับ อ๋อนี่
แบงค์บาทด้วย
ไม่เคยเห็นเลยครับสองอันนี้แบงค์10กับแบงค์บาท
คือพี่ปะโกนะครับทันในเรื่องของแบงค์10ครับแต่แบงค์บาทนี้ก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีแบงค์ร้อยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญและสัญลักษณ์ต่างๆนะครับน้องเกศ
ครับ อ่า โอ้ อันนี้นี่โอ้โหเรียกดูจาก ตรงนี้นี่คือรู้เลยว่าเก็บมานานครับ
ใช่ครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้ามาชม เหรียญแบงค์หรือมาหาความรู้นะครับสามารถมาได้กันเลยนะครับที่บ้านบางเขนนะครับ
ครับผม
ภายในห้องแห่งนี้นะครับจะให้ความรู้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
ครับ ใช่แล้วครับ ไป
สมัยก่อนนะคุณผู้ชมครับถ้าได้ยินเสียงระฆังแบบนี้นะครับเราก็ถือว่า
ครับ
ไม่เลิกเรียนเข้าแถวก็ต้องพักเที่ยง
ครับ ใช่แล้วครับ
ระฆังแบบนี้ต้องรุ่นผมเท่านั้นนะครับที่จะรู้นะครับรุ่นเด็กสมัยก่อนที่จะเป็นออดออดใช่ไหม
ไม่ใช่รุ่นเด็กสมัยก่อนรุ่นเด็กสมัยก่อนเป็นระฆังแต่รุ่นเด็กสมัยนี้เนี่ยเป็นออดครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
คุณผู้ชม ผมคิดว่าสาวิกาจะไม่มาทำงานแล้วครับวันนี้
ใช่ครับ
สาวิกามาแล้วคุณผู้ชม
เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่เนาะ
เห็นเลยป้าไปหาสาวิกาดีกว่าครับ
ครับ
อ้าว สวัสดีสาวิกา
สวัสดีครับ
แหมคุณผู้ชมครับไม่เจอกันแป๊บเดียวสาวิกาตัดผมสั้นแล้วนะครับ
ไม่กระดุกกระดิกเลยฮะ
โอ
พี่ตวงครับพี่ตวงครับไหนคุยกับกล้องหน่อยครับ
้ บอกคุณผู้ชมเลยว่าเนี่ย
เอา ครับ
ถ้านางดูเทปนี้นะนางกรี๊ดแน่ๆเลยนะครับ
เราต้องยืนท่าเดียวกับพี่ตวงได้ไหมครับ
นะ ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่สาวิกาสาวิกาอะไรจะอวบอิ่มขนาดนี้คุณผู้ชมสาวิกาแบบแห้งๆนี่เลยครับตอนนี้ครับน้องเกดเราอยู่กันโซนที่ 2 โซนนี้เรียกว่า
ครับ แห้งๆครับ ใช่แล้วครับนี่เลย โคคาโคล่านั่นเองครับเป็นบ้านโค้กครับผม
ใครคิดว่าโคคาโคล่ามันคืออะไร
ใช
ผมเอ่งก็ไม่เคยเข้าไปดูเหมือนกันนะครับนี่ครั้งแรกนะครับที่มาดูโคคาโคล่าด้านในมีอะไรไปดูกันเลยไป
ไปครับ โอ้โห
คุณผู้ชมครับ
ครับ
บรรยากาศภายในนี้เย็นร่มรื่นมากเลยเพราะว่าเปิดแอร์
ใช่ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ ภายในนี้มีอะไรครับเกส
ครับ ภายในนี้นะครับก็จะมีนี่เลยข้างหน้าเราเดินมาเราจะเห็นเลยครับเป็นลักษณะแล้วก็เป็นรูปแบบของขวดโค้กในรูปแบบต่างๆที่เราไม่เคยเห็นเลยครับไม่ว่าจะเป็นสีสันแบบโอ้โหสีเงินสีทองสีเขียวสะท้อนแสงหรือว่าจะเป็นสีขาวแล้วก็มีลวดลายต่างๆซึ่งหาชมได้ยากมากครับพี่ปะโก
แต่ไม่ยากเกินความสามารถของบ้านบางเขนนะคุณผู้ชมครับภายในบ้านบางเขนนี้นะครับเป็นการสะสมขวดนอกจากขวดโค้กแล้วนะครับก็ยังมีของพรีเมียม
ครับ ครับ ใช่
ของพรีเมียมนั้นมีอะไรเรามาเริ่มกันโซนแรกเลยครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนแรกเลยฮะ
โซนแรกนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของแก้ว
ครับผมเป็นถ้วยชา
ช่วยชา
เป็นแก้วน้ำร้อนเป็นที่ใส่ขวดเป็นโอ้โหเยอะมากครับที่เป็นอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับพี่ปะโก นี่เลยไม่ว่าจะเป็นจานชามนี่บอกได้เลยว่า
โอ้โห
แตกต่างจากที่อื่นมากแล้วหาชมได้ยากเป็น rare item เลยใช่ไหมครับพี่ปะโก
ใช่แต่พี่โกชอบในส่วนนี้ครับเป็น
ครับ
ภาพคุณผู้ชมครับเป็นภาพติดฝาผนังนะครับที่ มีขวดโค้กนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่านะตัววัดอุณหภูมิ
ว้าว ครับ
ตรงนี้นะครับซึ่ง
อ๋อ
สมัยก่อนนะครับที่เราดูละครแนวเก่าๆพวกย้อนยุคเราก็จะเห็นนะครับแต่ว่าไม่เคยคิดว่า
ครับ ครับผม
จะมาเห็นในบ้านบางเขน
บางเขน
และในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นของพรีเมียมครับน้องเกรซ
ใช่ครับ
ที่ ทำออกมาในช่วงเขาเรียกว่าเทศกาลสำคัญสำคัญหรือวันสำคัญของโค้กนั่นเองนะครับมีอะไรบ้างครับเกรซ
ครับผม ใช่ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวันคริสต์มาสครับจะเป็นตุ๊กตาต่างๆที่เวลาถึงวันคริสต์มาสเนี่ยเด็กๆจะต้องเอาไปห้อยไว้ตามต้นคริสต์มาสครับผมแล้วก็จะมีนี่เลยเป็นนาฬิกาแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าพวงกุญแจครับรวมไปถึงกระปุกออมสินก็มีฮะ
ยังไม่หมด
กระเป๋า เก๋ๆแบบพี่ตวงชอบก็มีแบบเหมือนกันครับผมตรงนี้
ใช่ยังไม่หมดนะครับก็ยังมี
ครับ
ขวดโค้กจิ๋วครับคุณผู้ชมน่ารักมากๆหาชมได้ยากมากๆโอ้โหและนี่เลยซันตาคลอส
ครับ อ
นี่ในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญของ
ืม
คนทั่วโลกนะครับโค้กก็จะทำของพรีเมียมออกมาคุณผู้ชม
ครับผม
ในของบางชิ้นบางอย่างครับคุณผู้ชมครับเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับอย่างตู้เย็นโค้กแบบนี้
ครับ
นี่
อย่าจับแรงนะครับเดี๋ยวกลุ่มเขาเป็นอะไร
โอ้
ยิ่งหาดูได้ยากมากๆเลยครับคุณผู้ชม
อ๋อ
อันนี้มัน โอ้เป็นตู้กดใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นตู้กดน้ำนะครับเป็นตู้กดโค้กในแบบสมัยก่อน
นี่
ใช่ฮะ
จะเป็นรถในรูปแบบต่างๆนะครับ
เป็นรถของเล่นนี่บอกเลยเด็กๆชอบมากๆครับมีตั้งแต่คันเล็กจนถึงนี่เลยรถบรรทุกหรือว่าจะเป็นรถแบบตั้งโชว์นี่แบบมีครบจริงๆฮะ
ด้านนู้นนะคุณผู้ชมครับ เป็นการตั้งโชว์ขวดที่เยอะมากๆแล้วก็อลังการมากๆ
เยอะมากครับ ที่สำคัญคือยังมีโค้กอยู่ในนั้นด้วยครับพี่ปะโก
โอ้โห
นี่
นี่ ผมว่า
ใหญ่มากครับ
วันหยุดนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์บรรยากาศดีๆครับน้องเคสครับผมว่าแต่งตัวชิคๆดีๆนะครับมาถ่ายรูป
ครับผม ใช่ฮะ เก๋ๆแบบพวกเรานี่ก็ได้นะฮะ
โพสท่า ใครที่ว่างครับคุณผู้ชมครับในช่วงวันที่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานหรือ
ครับ ครับ
วันหยุดนะครับผมแนะนำเลยนะครับคุณผู้ชมให้มาเที่ยวกันที่บ้านบางเขนนะครับใครที่ไม่อยากไปไหนไกลๆจากกรุงเทพนะครับ
บ้านบางเขน ใช่ครับ
เพราะว่าพาน้องๆมาเรียนรู้ในเรื่องของธรรมชาติของเก่าร่มรื่นแน่นอนคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเราสองคนต้องไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวดีกว่านะครับว่า
ครับผม
เหตุใดเหตุไฉนเขาถึง หลงไหลและลุ่มหลงและยิ้มกันตลอดเวลาเลยครับเมื่อมาเที่ยวกันที่บ้านบางเขน
ครับ
ว่าแล้วไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับพี่ๆสาวๆสวยๆนะครับ
เย้
นี่
50แล้วไงนะคะ
นี่
เป็นไงล่ะ
คุณบอก
ครับ
เป็นไงล่ะใครแคร์ล่ะครับคุณผู้ชมนี่ต้องแอบกระซิบคุณผู้ชมเลยนะพี่ๆเขาบอกเขา50แล้วถ้าไม่บอกไม่เชื่อเลยนะว่า 50 เพราะว่าดูความสดใส
ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
ดูการแต่งตัว present การแต่งตัว
นี่
วินเทจ
ใช
เพจค่รับ
ใช่
คือกลุ่มนี้คือเป็นการรวมตัวกัน
ครับ
จริงๆพี่มีเพจค่ะ
ใช่ครับ
เพจอะไรครับขาย
50แล้วไงค่ะ
50แล้วไง
50 แล้วไง
เจ้าของเพจนะคะ
ทีนี้ผมเห็นผมรู้สึกว่าเห็นแล้วมีความสุข
ฮะ ครับ
ดูว่ามีความอารมณ์ดีกัน เรารวมตัวกันได้ยังไงครับ
ต้องบอกว่าก่อนเลยก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะก็พี่แมวเนี่ย ชอบที่เรื่องของรักสวยรักงาม
อ
อืม
แล้วก็เรื่องของดูแลสุขภาพ
ืม
อืม
แล้วพวกเราพวกนี้พวกเราคือ
พวกนี้
พวกนี้
สาวๆพวกเรานะคะ
สาวๆพวกเรา
พวกเรา
ต้องบอกว่ามีตั้งแต่30อัพ
อ๋อ
ต้องบอกว่านี่ค่ะพี่ติ๊ก57แล้วนะคะ
โอ้โห
โอ้ 57ใครให้มากกว่านี้ครับ
นี่ 60ค่ะ
โอ้
แต่ว่าไม่ได้มานะคะ
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาแล้วพอมาได้มาดูบ้านบางเขาเรียกว่าบ้านบางเขนที่เนี่ย
ใช่
เห็นนะคะ
ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
คือต้องบอกว่าที่เนี่ยนะคะพี่แมวมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วครั้งเนี้ยที่กลับมาเพราะว่าจริงๆเขามีมุมหลายๆมุมที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเราเคยเป็นวัยเด็กแล้วย้อนกลับมาหาตรงนี้
ซึ่งตอนนี้เราก็เด็กอยู่
ใช
อ้ายตายแล
ใช่ไหม้
่
ว
ใช่
ใช่
นี่แหละแล้วพวกเราคือพอมาอยู่รวมกันต้องบอกว่ากลับไป14อีกครั้ง
นี
ใช่ไหม่คะ
ลืมไปเลยค่ะปวดแข้งปวดเข่ากระดูกก็แก๊ก
ใช่ค่ะ
ดีมากเลยครับ
คือ ไม่รู้ว่าเกรทรู้สึกเหมือนพี่โกหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนะได้เห็นพี่ๆกลุ่มนี้ผมรู้สึกหนึ่งอย่างแล้วคุณผู้ชมว่า
ครับ
มีความสุขและจริงๆเรื่องอายุ เรื่องการเวลาทำร้ายอะไรพวกเขาไม่ได้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกเราบอกว่าไงนะเราจะไม่ยอมแพ้ต่อการเวลา
นี่
การเวลาทำอะไรพวกเธอไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมดังนั้นน้องเกรซครับในช่วงนี้นะครับผมจะทิ้งให้พวกพี่ๆโพสท่าสวยๆกับกล้องครับเราสองคนต้องขอตัวหลบไปก่อนเพราะว่าสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับอ่ะป่ะเชิญเลยครับพี่ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับ เขาบอกว่า ครับ ครับผม ครับผม ตัวใช่ฮะ สู้ไม่ไหวครับ เชิญเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้จัดการบ้านบางเขนนะครับพี่แชมป์ครับสวัสดีครับพี่แชมป์
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 พี่แชมป์ครับผมอยากทราบว่าบ้านบางเขนเนี่ยครับมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ก็คือถ้าเกิดหลักๆก็คือจะเป็นของสะสมของเจ้าของร้านก็คือเขาจะเยอะ แล้วคือเขาอยากแบบให้เด็กรุ่นหลังคือได้เห็นว่าสิ่งบางอย่างคือเด็กเด็กสมัยเนี้ยก็คือจะไม่เห็นแล้วอยากเอามาโชว์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีร้านอาหารด้วยคือจะควบคู่กันไปก็คือมาถ่ายรูปกินข้าวกินทานเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อ อืม
ครับ
แล้วภายในบริเวณพื้นที่บ้านบางเขนเนี่ยครับ มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ5ไร่ครับ
โอ้โหประมาณ5 ไร่
โอ้ 5 ไร่ครับใช่ครับ
ทีนี้พี่ครับผมเห็นนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับที่เราเดินเข้ามาเนี่ย20
ครับ
บาทค่าเข้าชม20 บาท
แถมน้ำด้วยแถมน้ำดื่มด้วย1ขวดครับ
นะครับ มันจะคุ้มเหรอครับพี่
ก็คือมันก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าคือยังไงเราก็ต้องซื้อของข้างในอยู่แล้วมันก็สามารถเป็นส่วนลดได้อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเราจะไม่ใช้เป็นส่วนลดเราก็สามารถแลกน้ำฟรีได้เลย
อืม อืม
ใช่ครับ
แล้วของเก่าที่เราเห็นนะครับพี่มันมาจากไหนครับ
ก็คือก็เจ้าของร้านก็คือเขาจะตระเวนตามหาตาม แถวบ้านนอกหรือว่าต่างประเทศอะไรประมาณนี้ก็คือเขาจะเดินทางตลอด
อืม อืม น่าจะเกิดจากความชอบของเจ้าของเองนะครับที่ว่าสะสมของไว้เยอะๆก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นได้เห็นบ้างนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหแล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้ามาครับเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติ
ถ้าเกิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยก็คือเป็นออฟฟิศประมาณเนี้ยครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นก็จะรองลงมาก็จะเป็นชาวต่างชาติต่างชาติแล้วก็เป็นนักศึกษาต่างชาติจะเป็นทัวร์จีนนี่จะเยอะครับทัวร์
ครับ
อืม
จีนจะเยอะ
อ๋อ
แล้วเวลาเปิดปิดของที่นี่ครับ
จะเปิด รับออเดอร์ทุกอย่างก็คือ9โมงเช้า
อืม
แล้วก็ปิดรับออเดอร์ตอนตี 1:45
โอ
โอ้โห
้
ใช่ครับ
ทำไมที่นี่ถึงปิดดึกจังเลยอะครับพี่
อืมก็คือตีหนึ่งก็ยังมีแบบ
มีไหมมีคนมาไหม
มี มีนักศึกษา
มีคน
อ๋
แล้วก็แบบ
อ
มัน
เหมือนร้านเหล้าอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยก็คือเข้ามา
อ๋อ
ก็คือเข้ามาเที่ยวเข้ามากินเข้ามาเที่ยว
กินเข้าใช่ ใช่
เวลาที่เรามาเที่ยวคุณผู้ชมมากลางวันก็ให้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง่
ใช
มากลางคืนก็ให้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งแสดงว่าที่นี่กลางคืนก็จะมีการตกแต่งไฟ
ใช่มันก็จะมีไฟแบบ อารมณ์เหมือนแบบวินเทจแบบตอนกลางคืนเหมือนถ่ายแบบไฟสีส้มอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
แต่สิ่งที่เหมือนกันเช้ากับกลางคืนนี่คืออะไรรู้ไหมครับพี่ปะโก
สวยๆคืออะไรครับ
คือความร่มรื่นของที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือกลางคืนเนี่ยโอ้โหถ้าใครมาเนี่ยเย็นเหมือนกันรับรองครับ
สุดท้ายครับอยากให้พี่แชมป์
ครับ
เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวกันที่บ้านบางเขนครับ
ครับก็อยากเชิญชวนทั้ง รุ่นสูงวัยก็ได้รุ่นวัยรุ่นก็ได้รุ่นที่แบบ ยังไม่เคยเจอของที่แบบเก่าๆอย่างเงี้ยก็คือมาสามารถมาถ่ายรูปหรือว่ามาทานอาหารเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้ได้ครับ
บางครั้งสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งสถานที่เนี่ยอาจจะได้ไปในวัยเด็กวัยรุ่นหรือวัยผู้สูงอายุแต่การที่มาเที่ยวบ้านบางเขนนะครับเราก็จะได้ทั้งวัยเด็กวัยรุ่นผู้สูงอายุนะครับเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวใช้เวลาว่างในครอบครัวให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญนะครับผมเชื่อเลยว่าทุกครอบครัวเนี่ยมาที่นี่
วัยรุ่น ครับ
สร้างรอยยิ้มกลับไปอย่างแน่นอนครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมต้องขอขอบคุณพี่แชมป์นะครับผู้จัดการบ้านบางเขนมากๆเลยนะครับที่มาตอบและให้ความรู้เกี่ยวกับบ้านบางเขนเรานะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ปะโกครับเป็นอะไรครับเนี่ย
ฉันหิว
โอ้โหคุณผู้ชมครับอย่างนี้ท่าทางจะไม่ไหวแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวพาพี่ปะโกได้ไปกินก่อนนะครับ ไปครับ นี่ไงครับพี่ปะโกถ้าเพจรับอาหารดังแบบนี้นะครับแสดงว่าเราเนี่ยสามารถไปรับอาหารได้แล้วครับ
เกรซครับพี่ว่าเกรซต้องรีบไปรับอาหารได้แล้วนะครับเพราะว่าฉันหิวมากๆแล้ว อ้าว ไปซะแล้ว คุณผู้ชมครับ มาถึงบ้านบางเขนทั้งทีสั่งอะไรครับ สั่งมาม่าต้มยำกับสเต็กให้ผมกินเนี่ยนะเกรซ
สองจานนี้นะครับถือว่าเป็น signature ของบ้านบางเขนเลยนะครับใครที่มาแล้วไม่สั่งเนี่ย ถือว่ามาไม่ถึงเลยครับมาม่าต้มยำหม้อไฟนะฮะดูสิครับน้ำซุปนี่โอ้โหมีความข้นมีความแซ่บมีความแค่นี้เรานั่งก็ได้กลิ่นแล้วนะครับพี่ปะโกดูพี่ปะโกครับดูน้ำซุปสิครับนี่ โอ้ยข้นมากๆครับพี่ปะโก โอ้ย อร่อยมากครับพี่ปะโก เราอย่ารอช้ามาที่จานต่อไปดีกว่าครับนี่นะครับเป็นสเต็กหมูคุโรบุตะ เนื้อหมูติดมันหน่อยๆติดกระดูกนิดๆโอ้โหหมักกับเครื่องเทศหมักกับซอสโอ้โหนุ่มละมุนดีมากเลยครับ
พี่เป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับคุณผู้ชมครับใครมาทุกโต๊ะมองไปในแบบสั่งกันทุกโต๊ะเลยผมจะลองชิมให้คุณผู้ชมดู
เชิญเลยครับ
เริ่มจากน้ำซุปก่อนคุณผู้ชม ควันร้อนๆนะคุณผู้ชม
เป็นยังไงบ้างครับพี่ปะโก
มันอร่อย มันลงคอคุณผู้ชม มันรสชาติต้มยำที่ผมไม่เคยกินมาก่อน
เห็นไหมครับบอกแล้วว่าที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นครับ
และไอ้นี่อะไรอ่ะอันเนี้ย
เนี่ยสเต็กหมูคุโรบุตะครับโอ้ยเดี๋ยวผมตัดให้เดี๋ยวผมตัดให้
ไหนลองสักหน่อยเป็นยังไง
นี่โอ้โหชิมเลยครับชิมเลยฮะ นี่เต็มปากเต็มคำมาเลยครับ
เราจะไม่กินครับคุณผู้ชม
ไม่ได้ครับไม่ได้เราต้องชิมครับมาถึงแล้ว
ไม่ได้ใช่ไหม เราต้องชิม โอ้โห มันทะลุทะลวงเข้ามาในคอผมเลยคุณผู้ชม เนื้อมันนุ่ม
ใช่ครับ
ว่าแล้วคุณผู้ชมครับ เราสองคนเนี่ยขอตัวทานสเต็กหมูและ มาม่าต้มยำก่อนเลยดีกว่าครับเพราะว่าอารมณ์แบบนี้ไม่อยากคุยกับใครเพราะฉันหิว หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนครับคุณผู้ชมครับอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเดินชมรอบๆบ้านบางเขนนะครับแต่น่าเสียดายนะครับเวลาของเราได้หมดลงแล้วครับถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากชม
ชิมช็อป
ช็อปกับรายการฉันหิว
ฉันหิว
นะครับพบกับพวกเราได้ทุกวัน
อาทิตย์ครับผมทางช่องบ้านบ้านทีวี 73 เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครับ
สำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราทั้งสองคนได้หมดลงแล้วนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ